สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารยานยนต์มาอัปเดตให้รับฟังกันอีกแล้วนะครับ สำหรับรถกระบะที่เปิดตัวใหม่ในตอนนี้คงจะไม่มีรุ่นไหนที่มาแรงและเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือรถ Toyota Hilux Champ ที่ชูจุดเด่นความหลากหลายในการใช้งาน และราคาเปิดตัวที่สามารถเป็นเจ้าของได้อย่างง่ายขึ้น ด้วยราคาเริ่มที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท Toyota Hilux Champ เป็นรถกระบะแบบตอนเดียวที่มีพื้นกระบะแบบพื้นเรียบที่สามารถเปิดได้ สาม ทาง ด้านโครงสร้างรถได้รับการพัฒนาภายใต้แนวคิด Monokuzuri หรือ Easy for Conversion ซึ่งทำให้ Hilux Champ เป็นโซลูชันในอุดมคติสำหรับภาคธุรกิจหรือสตาร์ทอัพ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปตกแต่งหรือเพิ่มเติมให้เข้ากับกิจกรรมสันทนาการได้หลากหลายตามไลฟ์สไตล์ และเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยให้ได้มากที่สุด โดยมีบริษัทผู้ประกอบการดัดแปลง Hilux Champ แปด แห่งที่อยู่ในโครงการนำร่องได้แก่ Carry Boy ดัดแปลงเป็นรถบ้านเคลื่อนที่และรถติดตั้งตู้ขนส่งสินค้า เอ็ม พี ซี Cool รถติดตั้งตู้ขนส่งสินค้าแบบเก็บอุณหภูมิพร้อมเครื่องทำความเย็น Q Rider รถขายของเคลื่อนที่แบบน็อกดาวน์ เอ็ม เค ซี รถขายของเคลื่อนที่แบบสองด้าน Tadano รถเครนชนิดเคลื่อนที่ ที เจ เอ็ม รถแคมปิ้ง และ อี ซี ยู Shop และ พี เอส พี Shop รถแต่งเพื่อความสวยงาม นอกจากนั้นนะครับยังจัดทำเป็นคู่มือการดัดแปลงรถ และส่งไปยังผู้ประกอบการดัดแปลงรถยนต์ทั่วประเทศ เพื่อให้ศึกษาถึง Hilux Champ ล่วงหน้า โดยขณะนี้มีผู้ประกอบการดัดแปลงรถยนต์มากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง เริ่มเตรียมความพร้อมแล้ว ชุดแต่งของรถรุ่นนี้คงจะมีเพียบหลากหลายเต็มตลาดอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับเรื่องเครื่องยนต์นะครับ มีเครื่องยนต์มาให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกัน ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้า ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที และระบบเกียร์ให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift ด้านการดีไซน์นั้นเป็นการออกแบบมาพร้อมรูปทรงเหลี่ยม Retro Polygon ที่แสดงออกถึงความทรงพลังและยังผสานเข้ากับหลักการออกแบบทางวิศวกรรม เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โดยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน รูปทรงห้องโดยสารแบบ Polygon กันชนหน้าดีไซน์แบบแยกประกอบ สาม ชิ้น ง่ายต่อการปรับเปลี่ยนและตกแต่ง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงพร้อมดีไซน์มุมกันชนแบบ Swept Back Angle เพื่อการขับเข้าออกพื้นที่แคบได้สะดวก โครงสร้างแชสซีสุดแกร่ง พื้นที่ตัดขวางใหญ่ ขึ้นรูปจากเหล็กกล้าแข็งแรงสูง ดีไซน์โครงสร้างที่พร้อมรองรับการประกอบ และการดัดแปลงเพิ่มเติมจากอู่ต่อตัวถัง และสำนักแต่งรถต่างๆ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย และสร้างโอกาสทั้งในเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว โครงสร้างกระบะท้ายเรียบ พัฒนาและปรับแต่งตำแหน่ง Upper Absorber ให้อยู่ใต้โครงสร้างจุดต่อเติม เพื่อเพิ่มพื้นที่การบรรทุกได้มากขึ้นสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับ มีการทำปรีโฮลบริเวณรางหลังคาและพื้นกระบะ มีโครงสร้างแชสซีแบบเรียบ ท่อน้ำมันเชื้อเพลิงแบบโค้งงอได้ ภายในห้องโดยสารออกแบบให้มีพื้นที่เหนือศีรษะสูงขึ้น ปรับการวางตำแหน่งเสา เอ ให้ชันขึ้น เพื่อทัศนวิสัยที่เปิดกว้าง และลดจุดบอดขณะเลี้ยว ห้องโดยสารโทนสีดำส้ม พร้อมเลือกใช้วัสดุที่ทนทานง่ายต่อการดูแลรักษา ด้วยเบาะนั่งแถวยาวแบบส่วน หกสิบ สี่สิบ ในรุ่นธรรมดา และเบาะนั่งแบบแยกในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ โดยเบาะนั่งสามารถปรับเอนได้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ ด้านราคาจำหน่ายนะครับ รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซล เกียร์อัตโนมัติ ช่วงล้อสั้น รุ่นตกแต่งพิเศษ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซล เกียร์อัตโนมัติ ช่วงล้อยาว ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาท เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซล เกียร์อัตโนมัติ แบบไม่มีกระบะ ช่วงล้อสั้น ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาท รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซล เกียร์ธรรมดา ช่วงล้อยาว ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซล เกียร์ธรรมดา แบบไม่มีกระบะ ช่วงล้อยาว ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ ช่วงล้อสั้น ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตร เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ แบบไม่มีกระบะ ช่วงล้อสั้น ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เบนซิน เกียร์ธรรมดา ช่วงล้อสั้น ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และยังมีแพ็กเกจสนับสนุนการขายทางการเงินที่ช่วยให้ง่ายต่อการซื้อรถและติดตั้งอุปกรณ์ โดยสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีรวมติดตั้งอุปกรณ์ เริ่มต้นดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติเริ่มต้นดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่ว้าวที่สุดคือการผ่อนรถยาวนานถึง หนึ่งร้อยแปด เดือน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถรุ่นนี้ ซึ่งดูจากหน้าตาแล้วน่าจะถูกใจทั้งคนที่คิดจะซื้อมาเพื่อประกอบอาชีพ และสำหรับใช้งานทั่วๆไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ